กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทักทายกันเนาะพี่น้องคือเก่าคือเดิมเป็นจั่งใดกันแน่น้อพี่น้องช่วงตรุษจีนก็ได้ได้อั่งเปาได้โบนัสกันหลายบ่น้อพี่น้องทางนี้ก็บ่ได้ดอกพี่น้องแต่ว่าก็ดีอกดีใจนำผู้เพิ่นได้นำเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็น้องก็ได้เก็บบรรยากาศภาพอ่าสวนสิริกิติ์เนาะพี่น้องแถวจตุจักรนี่ล่ะใกล้ๆบ้านน้องนี่ล่ะพี่น้องเก็บมาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องว่าบรรยากาศยามมื้อเช้าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องสวนแห่งนี้ก็เป็นสวนที่ว่าเป็นของกทมนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นปรับภูมิทัศน์ก็สวยงามเด้อพี่น้องเป็นปอดของคนกรุงเทพบรรยากาศก็ลมพัดเย็นเย็นตอนเช้าเช้าช่วงประมาณหกโมงกว่าเนาะพี่น้องอันนี้ก็ได้น้องเก็บบรรยากาศมาปันพี่ปันน้องเบิ่งเนาะน้องก็ถ่ายหลายๆมุมเนาะมื้อนี้ก็ได้มาคนเดียวก็จะตั้งกล้องไว้มุมใดมุมหนึ่งก็ย่างเข้ากล้องเอาพี่น้องให้เห็นบรรยากาศว่าเออมันเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องน้องก็มาเที่ยวผู้เดียวน้องก็สิมักมาถ่ายเก็บบรรยากาศแถวมุมจั่งซี้ล่ะพี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันมีอีกมุมหนึ่งของกรุงเทพมหานครเนาะบ่แม่นมีแต่ตึกรามบ้านช่องเด้พี่น้องมันก็มีเขาเรียกว่าปอดของคนกรุงเทพก็มีป่าที่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจเนาะบรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเสียงนกเสียง เขาเรียกว่าบรรยากาศทางธรรมชาติเสียงอีกาก็ร้องดังดังแถวนี้ก็ได้ม่วนเดะพี่น้องมาว่างว่างก็พาลูกพาหลานมาแวะเบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้ก็น้องก็จับภาพบางมุมให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเป็นจั่งใดบรรยากาศเป็นตาอยู่บ่เป็นตาเที่ยวบ่ว่างว่างบ่ได้แวะไปไสของคนกรุงเทพก็แวะมาถามอ่าเขาเรียกว่ามาพักผ่อนหย่อนใจได้พี่น้องมาเดินออกกำลังกายก็ได้เหงื่ออยู่เดะพี่น้องสวนเพิ่นก็มีเนื้อที่หลายไร่อยู่เดะพอสมควรน้องก็เก็บภาพบรรยากาศบ่ได้เก็บทุกมุมดอกพี่น้องเก็บบางมุมมาให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็ฝึกถ่ายคลิปไปนำเพราะว่าช่วงนี้น้องก็เก็บชั่วโมงอ่าของ YouTube น้องก็บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ดอิหยังหลายดอกน้องก็เออได้เก็บภาพสวยสวยบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเนาะภาพพวกนี้น้องที่ได้มาก็ส่วนใหญ่ก็ถ่ายด้วยมือตัวเองตัดต่อโดยตัวเองนี่แหละพี่น้องลงให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเป็นบรรยากาศคือคือเขาเรียกว่าเป็นภาพอ่าบรรยากาศมันเขาเรียกว่า <tsk> อิหยังล่ะสวยงามอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้องอันน้องก็เว้าบ่ถูกเห็นบ่จั่งซี้พี่น้องเพิ่นมีเปิดน้ำพุให้เห็นยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องจั่งใดก็แวะมาเที่ยวมาชมกันได้บรรยากาศช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งเนาะแต่ว่าต้นไม้ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าก็แห้งแล้งแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็บ่ได้ถิ้มความเขาเรียก แห้งแล้งซะทีเดียว แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็มีการรดน้ำพรวนดินปลูกใหม่เรื่อยๆ ต้นไม้ก็ได้ มีไม้ดอกไม้ประดับสวยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้มาถ่ายรูปเนาะพี่น้อง อัปลงเขาเรียกว่าโปรไฟล์ตัวเองเนาะ ส่วนใหญ่น้องก็สิมักมาถ่ายวิดีโอพี่น้องเก็บภาพไว้ท่าเบิ่งเพราะว่ามันสวยงาม น้องเป็นคนที่มักบรรยากาศแบบนี้เนาะพี่น้องเป็นธรรมชาติบ่ต้องไปไสไกลเนาะแวะมาแถวนี้ก็ได้ภาพสวยๆกลับไปเนาะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะพี่น้องน้ำเพิ่นก็ใสเย็นเด้อพี่น้อง ว่างๆแวะพาลูกพาหลานมาเที่ยวมาชมเด้อพี่น้อง มันมีหลายมุมเด้พี่น้องแต่ว่าน้องที่เจ้ามานี่ก็คือเป็นมุมที่น้องตัดเข้ามาทางประตูทางเข้าหม้องลานจอดรถแล้วน้องก็เดินลัดมาทางนี้มันก็สิแวะไปทางตรงลานบัวเนาะพี่น้อง ตรงลานบัวนี่ก็สิเป็นบรรยากาศแบบว่าต้นไม้ก็ค่อนข้างใหญ่แหน่ ย่างเลาะไปเรื่อยๆเก็บภาพบรรยากาศสวยๆฝากพี่ฝากน้อง แล้วก็สิมีเจ้าหน้าที่หรือว่ามีคนที่ไปๆมาๆออกกำลังกายก็หลายเดะพี่น้อง มื้อนี้น้องก็มีเขาว่าคือตัดภาพบางส่วนที่ว่าบ่ให้เห็น อ่า เขาเรียกว่า คนเพิ่นออกกำลังกายเนาะ อยากได้ภาพที่มันแบบว่าดูเงียบสงบ เอามาฝากพี่ฝากน้อง จริงๆแล้วเพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่หรือว่ามีคนที่ไปๆมาๆก็หลายเดะพี่น้อง มื้อนี้น้องก็เก็บเป็นบางมุมมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตัดเอาบางส่วนมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่ก็เป็นลานบัวเนาะ สิมีนกเห็นบ่เพิ่นมาหากินปลา น้องก็เก็บบรรยากาศแบบนี้ล่ะพี่น้องสวยๆ แต่ช่วงนี้น้องก็คือ เขาเรียกว่ามันเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะ บรรยากาศอาจจะดูแห้งๆแล้งๆแหน่จักหน่อย ต้นไม้อาจจะบ่หลาย แต่ว่าก็คือความชุ่มชื้นเพิ่นก็ยังแบบว่าเพิ่นดูแลดีพอสมควร รดน้ำพรวนดินเนาะ น้องก็เก็บภาพบรรยากาศเหล่านี้มาให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งซี้ในเขตจตุจักรของเราก็มีเขาเรียกว่าพื้นที่เป็นปอดของคนกรุงเทพเนาะ จั่งใดก็มาเดินออกกำลังกายได้พี่น้อง เบิ่งบัวแดงเพิ่นก็งามงาม เพิ่นปลูกเป็นอ่างเนาะ ช่วงหน้าฝนน่ะมันสิออกดีเดะพี่น้อง แต่ช่วงนี้มันก็บ่ค่อยติดดอกหลายปานใด น้องก็ได้เก็บมาเป็นบางส่วน แล้วก็ถ่ายภาพที่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิยืนเฝ้าอยู่ทุกจุดเดะพี่น้อง เพิ่นมี รอปอภอเฝ้าอยู่ เวลาเฮ็ดหยังก็เบิ่ง หั้นสอบถามเพิ่นก็ได้ว่าไปบ่ถูกไปทางนี้ลัดออกไปทางใด น้องมื้อก่อนไปก็เดินก็หลงเดะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็คือไปดู๋ต่อดู๋ก็คือไปเก็บภาพลง หลายต่อหลายคลิปน้องก็สิมักมาถ่ายมุมแถวนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาก็มาเก็บภาพให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอยู่คือกัน ช่วงผ่านแวะไปมาก็น้องบ่มี เออ ไปไสบ่ถูกบ่ได้ไปไส ช่วงวันหยุดน้องก็สิแวะมาแถวนี้พี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆฝากพี่ฝากน้อง อันนี้ก็สิเป็นคือสะพานน้องก็ลัดออกมา นี่ยามมื้อเช้านี่มันแบบบรรยากาศดีเดะพี่น้อง นี่ก็เป็นมุมหนึ่งที่น้องพยายามจับภาพเห็นความเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ที่เพิ่นปลูกไว้เนาะพี่น้อง อากาศก็ดีดีพี่น้องยามมื้อเช้าบ่ร้อนมาย่างกันได้เด้อพี่น้องวันหยุดมาออกกำลังกายย่างเอาเหงื่อแหน่จักหน่อยเบิ่งแหน่บรรยากาศ กาศเพิ่นปลูกไว้เนาะ เป็นต้นจากเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเลียนทำแบบธรรมชาติได้ดีดีตั่ว แต่อยู่กลางใจเมืองกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละพี่น้อง ว่างว่างก็แวะเดินมาเที่ยวพักผ่อนพาลูกพาหลานมา ถ้าอยู่ใกล้ใกล้เรือนเคียงก็มาแวะกันได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คนต่างจังหวัดก็อยากเห็นเนาะ บรรยากาศว่ากรุงเทพก็มีแบบนี้ก็เอามาปันพี่ปันน้องเบิ่ง จั่งใดก็ได้เอามาศึกษาหารือกันว่า เออ มันเป็นจั่งซี้อีหลีเดะพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้อยู่ นี่ในกลางใจกรุงเมืองกรุงเทพก็สิมีจั่งซี้ให้เราเห็นเนาะ จั่งใดน้องคิดว่ามันก็ เขาเรียกว่าเป็นภาพบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะ เพราะว่าสวยสวยนี่ต้นไม้เพิ่นก็สิเขียนป้ายติดเด้พี่น้องว่าเป็นต้นอิหยัง ชื่ออิหยัง คุณสมบัติเพิ่นมีอิหยังแหน่ เป็นป่าเบญจพรรณเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ลงรายละเอียดให้เบิดซุคนเนาะพี่น้องว่าไผไปไผมาก็สามารถศึกษาหาความรู้ได้ เขาเรียกว่าเป็นระบบนิเวศในกรุงเทพมหานครจั่งซี้เป็นกล้วยไม้ป่าที่เพิ่นปลูกไว้พี่น้องมันก็งามงาม สีสันก็บางอย่างก็คือธรรมชาติถูกแต่งแต้มเอาไว้ให้มันก็สวยเนาะพี่น้อง บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เนาะ นี่มันเป็นเขาเรียกว่า แหล่งเรียนรู้ คือเด็กน้อยบ่ไปไสไกลดอกมาเรียนรู้แถวนี้ก็รู้เบิดพี่น้อง อันนี้เป็นควายป่าเด้อพี่น้องเพิ่นก็สิติดป้ายกำกับ น้องก็สิเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งบางส่วน ก็สิมีหลายจุดอยู่ที่เพิ่นติดไว้น้องก็บ่ได้เก็บไว้เบิดเนาะพี่น้อง มันก็สิมีสัตว์ประเภทอื่นอื่นแหน่ อันนี้ก็ได้น้องก็พอพยายามเก็บได้บางส่วนเอามาปันพี่ปันน้องเบิ่งนี่เพิ่นก็สิเขียนว่าป่าเบญจพรรณเนาะ เพิ่นก็สิมีป้ายกำกับให้เราได้มาศึกษา มีอักษรเบรลพร้อมเดะพี่น้องเอ้ย ถ้าเผื่อว่าน้องคนที่ว่าเป็นคนพิการหูหนวกตาบอดก็สามารถที่จะมาอ่านได้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ มีอักษรเบรลให้สามารถอ่านได้เนาะ อันนี้ก็ลองมาพากันเบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศนี่ร่มรื่นเย็นเด้พี่น้อง เพิ่นเปิดน้ำ น้องก็สิพาเขาเรียกว่าย่างเลาะให้เบิ่ง อันนี้ก็สิเป็น เพิ่นผู้ที่เพิ่นมาออกกำลังกงกำลังกายตอนเช้าเช้าเนาะพี่น้อง มีเวลาเนาะ ช่วงจันทร์ถึงศุกร์เขาเจ้าก็ทำงาน บาง บางคนบ่ได้ทำงานก็มาออกกำลังกาย น้องก็ว่าเออมันเป็นบรรยากาศหนึ่งที่น่าสนใจเดะพี่น้อง อันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศบางส่วน อันนี้เหมือนกับเป็นป่าเบญจพรรณหรือป่าเขาเรียกว่า มันสิมีน้ำเขาเจ้าเปิดแล้วเป็นสะพานย่างเข้าไปข้างในพี่น้อง ร่มรื่นร่มรื่น บรรยากาศดีคักอีหลีเดะพี่น้องเอ้ย น้องก็ได้เข้ามาเที่ยวมาชมก็เก็บมาฝันเบิ่งเนาะพี่น้องภาพก็ได้ บางอย่างก็มุมเหมืองมุมก็บ่ได้สวยงามปานใดดอกน้องก็พยายามเก็บภาพ ฝึกตัดต่อไปนำ อันนี้ก็ดอกทางเขาเรียกว่าดอกฮอลลีฮอกหรือเปล่าน้องก็บ่รู้ ตรงทางออกนี่สวยงามพี่น้องดอกไม้ก็ได้ สีสันสดใสเนาะ เพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่รดน้ำคุมื้อคุมื้อ ตอนเช้าเพิ่นก็สิมีคนมาดูแลสวน น้องก็สิเก็บภาพบรรยากาศได้บ่เบิดทุกมุมดอก แต่ว่า ก็สิเก็บแบบว่าสวยๆภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้องก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง น้องก็สิย่างเลาะเบิ่งประมาณนี้ ตั้งกล้องไว้ชมบรรยากาศดอกไม้เนาะพี่น้อง ถ้ามีกล้องหลายโตก็เอาไว้ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ มีโอกาสพาลูกพาหลานมาวิ่งมาสูดอากาศดีๆแถวนี้ก็มีเนาะ ถ้าฝนตกน้องคิดว่าก็คง พี เอ็ม สองจุดห้าก็น่าสิลดลงอยู่ดอก แต่ว่าช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวัง มาก็ให้ใส่มงใส่แมสให้เรียบร้อยแหน่จักหน่อย เพราะว่าบรรยากาศบางเทื่อมันก็สิมีลอยอยู่ในอากาศฟุ้งอยู่เนาะ แต่ว่าน้องก็คิดว่า มันก็ยังดียังมีให้เรามีอากาศสดชื่นเนาะพี่น้อง บ่มีมลพิษหลายปานใดแถวนี้ก็ได้ น้องก็คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องคือกันเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์นำเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ